จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนกก็พามาเบิ่งการเลี้ยงปลาแบบแปลกๆ ของยายนกเด้อ ยายนกก็คือแปลกจั่งใดนี่ค่ะ เห็นไอ้ตัวนี้บ่คะ นี่ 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 ตัวนี้คือกล้วยสุกค่ะ เดี๋ยวยายนกให้เบิ่ง กล้วยสุกที่มันสุกงอมแล้วนะคะ กินบ่ทัน ยายนกก็เลยว่า ไสลองมาให้ปลากินเบิ่งกันนะ ว่าซั้น ก็เลยเอามาลอยน้ำแบบนี้ค่ะ ให้ปลากิน เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ค่ะ กล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกนี่ก็จะเป็นอาหารอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาได้นำนะคะ มันจะมีสูตรอาหารลดต้นทุนหลายแบบหลายอย่างกับผลไม้นี่แหละค่ะ เนี่ย บางคนเพิ่นก็ใช้บักหุ่งสุก บางคนก็ใช้กล้วยสุกแบบนี้นะคะ บางคนก็จะเอาไปผสมกับอาหารบ้างนะ อาหารหรือข้าวหรือฮำอะไรพวกนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ยายนกก็เลยเอาแบบให้กล้วยสุกแบบเพียวๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็กัดกินไปเรื่อยๆ นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งภารกิจที่ยายนกมาแนะนำก็คือให้อาหารแบบกล้วยสุกค่ะ กล้วยสุกงอม ลอยอ่องลองแบบนี้เลย ปลาก็กินก็ชอบค่ะ ว่างๆ เขาก็จะมาตอดกินไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ เนี่ย กินไปเรื่อยๆ ค่ะ ลอยอ่องลองอ่องลองไปแบบนี้แหละ เราจะให้แบบผสมกับอาหาร ผสมกับฮำก็ได้เด้อค่ะเด้อ หรือจะเฮ็ดไว้ให้แบบว่ามันอยู่กับที่ก็ได้ ปลาเขาก็จะมาตอดกินเรื่อยๆ แต่ของยายนกก็คือปล่อยให้เพิ่นกินได้ตามสบายเลยนะคะ นี่ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงค่ำค่ะ แสงมันก็จะหมดแหน่จักหน่อย ยายนกก็ถิ่มลงไปหน่วยหนึ่ง นี่เห็นบ่คะ ปลาที่ยายนกเลี้ยงไว้ คลองนี่จะเป็นคลองไส้ไก่ธรรมดาบ้านเฮานี่แหละค่ะ นะ นี่เลย ให้กินไปเรื่อยค่ะ ไผบ่มีเวลาก็สามารถเอาแบบนี้ได้เด้อค่ะเด้อ โยนลงไปเลย แบบเป็นหน่วยแบบนี้ล่ะ นี่ เบิ่งแหน่ค่ะ อยู่มุมพู้น พู้น ปลาเพิ่นก็บืนหากินอาหารนะคะ ค่ะ สำหรับไผที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เด้อค่ะเด้อ ยายนกก็ชอบแบบนี้แหละค่ะ คือการเลี้ยงของยายนกจะเป็นแบบว่าง่ายๆ สบายๆ บ่ต้องมีพิธีรีตองอะไรนะคะ สังเกตหลายๆ คลิปก็คือ อย่างบักกล้วยจั่งซี้ ยายนกก็โยนลงไปให้เลย บ่ได้มีหยัง แกะแล้วเขาก็โยนลงไป เขาก็กินไป หรือบางคลิปยายนกก็จะให้อาหารแบบเพียวๆ พวกข้าวที่เรากินเหลือแล้ว เราก็มาแช่น้ำให้มันเปื่อยยุ่ยนี่ค่ะ ก็ให้ลงไปเลย หรือสะดวกก็คือเอาอาหารเม็ดนี่แหละค่ะ อาหารเม็ดเอาไปแช่น้ำนะคะ ให้เขากินได้เลยนะคะ เลี้ยงแบบสบายๆ ง่ายๆ จั่งซี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่ยายนกเลี้ยงไว้อยู่ในบ่อนี่ ทั้งหมดประมาณ 250 ตัวนะคะ แบบนี้เลย ให้อาหารสบายๆ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยายนกฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ อาหารง่ายๆ กล้วยสุก โยนลงไปเลยค่ะ ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนกเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ